สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะมาดูเลขทดลองออกกันครับ ก่อนจะไปนะครับดูเลขทดลองออกนะครับ เดี๋ยวผมมีนะครับ การทบทวนผลฉลากในวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2565 มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ ผลฉลากที่ออกนะครับในงวดที่ผ่านมานะฮะก็คือ 943703เป็นรางวัลที่1นะฮะ ต่อมาเป็นรางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับ ก็คือ 75 นะฮะคุณผู้ชม ก็คือ 75 ตรงนี้นะฮะ ต่อมานะครับเป็นรางวัลเลขหน้า3ตัว 3 ตัวก็คือนะครับ 971 แล้วก็ 540 ต่อมานะฮะเป็นรางวัลเลขท้าย3ตัวก็คือ4 631 แล้วก็ 432 นะฮะ ก็นะครับกดติดตามนะครับช่องเล็กๆช่องนี้ไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะฮะ เรื่องของตัวเลขก็ดีนะฮะกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มแชร์ลง หน้าเฟซนะฮะแล้วก็กดรูปกระดิ่งก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านมากๆครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามานะครับเป็นการ คำนวณในส่วนของนะฮะเป็นเลขทดลองออกมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูผลงานงวดที่ผ่านมากันก่อนนะฮะคุณผู้ชม สำหรับนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ เลขทดลองออกที่คำนวณได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะฮะคุณผู้ชม จะไปวิ่งเข้าในส่วนของรางวัลที่1ถึง4ตัวด้วยกันนะฮะที่คำนวณออกมานะครับ และมีนะครับ03ไปอยู่ด้วยนะครับ ที่รางวัลที่1นะครับผมบอกไปเบื้องต้นนะครับ ก็จะมี ตัวเลขนะครับที่ไปวิ่งเข้าทั้งหมด4ตัวนะครับ ก็มี9นะครับ แล้วก็มี3แล้วก็มี0นะครับ แล้วก็มี3นะครับ ก็ถือว่านะฮะมีตัวเลขก็ไปวิ่งเข้านะครับ ในส่วนตัวนี้ด้วยนะคุณผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับเราไปคำนวณเลขทดลองออกพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เลขทดลองออกนะครับเป็นการคำนวณคร่าวๆนะฮะคุณผู้ชม นะครับ เป็นแนวทางนะครับการคำนวณนะฮะ รางวัลที่1นะครับได้แก่หมายเลขนะฮะ9 4 2 7 0 2ต่อมานะครับเป็นการคำนวณนะครับรางวัล นะฮะเลขท้าย2ตัวนะครับคุณผู้ชม ได้แก่หมายเลขนะครับเลขท้ายก็คือนะครับ74นะฮะคุณผู้ชม ต่อมานะครับเป็นการคำนวณนะครับเลขหน้านะครับ2ตัว2ครั้งนะฮะ เป็นการนะครับคำนวณเลขหน้านะครับ3ตัว ครั้งที่1นะครับการคำนวณนะครับก็คือได้ตัวเลขดังนี้นะครับเป็น9 7 0แล้วอีก1รางวัลนะครับก็คือนะครับ5 3 9ต่อมานะครับเป็นการคำนวณนะครับเลขท้าย3ตัวนะครับ รางวัลเลขท้าย3ตัวนะครับจากการคำนวณนะครับก็จะมีในส่วนของ6 3 0แล้วก็จะมี4นะครับ3 1นะฮะ จะมีนะครับตัวเลขไปใกล้เคียงกันทั้งหมด3จุดด้วยกันนะครับก็คือจุดที่1จุดตรงนี้นะฮะ และจุดที่2ก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็มีจุดที่3นะครับอยู่ตรงนี้นะผู้ชม นี่นะครับ เอาละครับไปดูในส่วนของเลขปฏิทินจีนนะครับกันบ้างนะครับว่าจะมีตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวนะครับผมพามาดูนะครับปฏิทินจีนนะฮะ ปฏิทินจีนนะครับฉบับนี้เป็นฉบับแท้นะครับ จะสังเกตว่านะครับในงวดวันที่1นะครับตุลาคมนะครับจะมีตัวเลขที่แตกต่างก็คือตรงนี้ฮะ ปกติจะเป็นเรียงลงมานะครับแต่ตัวนี้นะฮะจะเป็น คล้ายๆนะครับเป็นแนวนอนนะฮะปกติจะเป็นแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะแบบพร้อมๆกันเลยครับไปดูกันเลยครับ ปฏิทินจีนนะครับเดี๋ยวเราแกะแบบไปพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็แปลนะครับตามแบบออกมานะครับได้ดังนี้นะฮะการแปลนะครับก็คือ ในส่วนของ1นะครับแล้วก็8 0จะจับสลับนะครับเป็น0 8 1นี่นะครับตรงนี้นะฮะ หรือนะครับมองดูนะครับ ในอีกมิติหนึ่งนะครับ ก็จะเหมือนกับนะครับ100นะฮะ หรือ นะครับ001นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ